วันนี้มาถ่ายเรียวกล้อง ติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะที่รักจ๋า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 
โอ้ย
<laughs> สวัสดีครับผมก้องสหรัถสังคปรีชาครับ ก็เป็นการ ผ่อนคลายชนิดหนึ่งก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ว่า ชอบอะไรชอบดนตรีผมก็ชอบดนตรีกันเนี่ยเข้าไปดูคอนเสิร์ตอย่างจอห์นเมเยอร์ที่ผมชอบ 70% นี่จะเป็นเรื่องคอนเสิร์ตได้ดนตรีที่ส่วนใหญ่ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องรถนะผู้ชายนะก็เรื่องรถ มีน้องๆแฟนคลับก็บอกเฮ้ยพี่มี IG ดิจะได้เข้าไปดูเข้าไปติดตามกลุ่มที่เป็นแอดมินทำ Facebook ให้เขาก็บอกเฮ้ยก็น่าทำ IG นะก็เลยทำ เขาก็ได้เห็นไลฟ์สไตล์เรามากขึ้น ได้เห็นว่าเราไปไหนทำอะไรได้มากขึ้นก็เป็นช่องทางที่เหมือนกับว่าทำให้หายคิดถึงกันมากขึ้น เนี่ยไปร้องเพลงกับเจ๊ก็มีคนเข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะ ไม่ได้เจอกันมานานเลยมาชวนตัวเล็กมาร้องเพลงด้วยกันซะหน่อย อยากถามแค่ให้เธอ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อน
ตัวเล็กไหมอ่ะเขาตัวเล็กไหม
ครับ เล็กครับเล็กครับ
วันนี้มาถ่ายเรียวกล้อง ติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะที่รักจ๋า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 
โอ้ ย
<laughs> ตัวผมเองไม่ค่อยได้เสพข่าวพวกนี้เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้เจอแต่เจอกับผู้ใหญ่บางท่านก็อาจจะไม่ได้มีความเจนจัดในเรื่องของโซเชียลนัก หลอกว่าจะนู่นนี่นั่นแล้วก็ให้โอนเงินไปอะไรก็เป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นมีโฆษณามาว่าสมุนไพรชนิดนี้รักษาโรคนั้นโรคนี้ได้บางทีก็ไม่ได้ผลหรือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็เสียเงินเสียทองไปฟรีๆและบางทีอาจจะเสียสุขภาพด้วยเดี๋ยวนี้เขาก็มีเว็บไซต์สำหรับให้เราไป ค้นหาข้อมูลเหล่านี้ได้ก่อนที่จะเชื่อก่อนที่จะเข้าไปซื้อ หรือข่าวอะไรก็ตามก่อนที่จะแชร์ก็ใจเย็นเช็คซะก่อนเดี๋ยวนี้นอกจากจะมีเว็บไซต์ให้เช็คข้อมูลเหล่านี้เดี๋ยวนี้เขาก็มีการสอนการใช้คอมพิวเตอร์สอนการเข้าไปอยู่ในโลกโซเชียลการทำคอมพิวเตอร์กราฟิกเขียนนู่นเขียนนี่วาดนั่นวาดนี่สวัสดีวันจันทร์ส่งให้เพื่อนนู่นนี่นั่นมันก็มีสอนขึ้นมามันก็ทำให้เราผ่อนคลายได้ด้วยสำหรับคราวหน้าอยากจะเห็นผมทำอะไรอยู่ในกิจกรรมแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับใน How to Be Kong ครับผม เราอยู่ในโลกซึ่งโซเชียลมีเดียมีความสำคัญมากนะครับ ถ้าเราใช้มันอย่างถูกทาง ใช้มันอย่างเท่าทัน มันก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้ครับ